ครับ สวัสดียามสายๆนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดต บ่อนะครับ บ่อ บ่อพลาสติกนะครับ บ่อบนดินนะครับผม ที่ทำเสร็จเรียบร้อยครับ ได้อยู่ สองบ่อนะครับผม แต่ว่าเตรียมพื้นที่ไว้ประมาณสี่บ่อนะครับ สามเมตรคูณห้าเมตรนะครับผม อันนี้ช่องสามเมตรครับ ก็แบ่งได้สองบ่อนะครับ กว้างประมาณเมตรห้ายาวสามเมตรนะครับผม ผ้าใบที่สั่งมาก็ ผ้าใบยาวห้าเมตร กว้างสามเมตรนะครับผม ทำได้สองบ่อครับ ก็ พอดีนะครับ ถือว่าโอเคกว่า ไอ้ บ่อนี่นะครับ บ่อซีเมนต์นะครับ บ่อซีเมนต์มันเล็กครับเนี่ย บ่อซีเมนต์ตัวนี้พัก พักไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้มาทดลอง บ่อพลาสติกดูนะครับ พลาสติกสีดำครับ หนา ศูนย์จุด หนึ่งห้า มิลนะครับผม บ่อแรกก็นี่ครับ เอาผักบุ้งมาใส่ไว้ก่อนนะครับ ส่วนบ่อที่สองนี้ผำนะครับผม ผำ เมื่อก่อนผม ใส่ โอ่งนะครับ ใส่โอ่งไว้ เมื่อวานวันก่อนไปซื้อมาอีกถุงหนึ่งนะครับผม พอดีไปเดินตลาดแล้วไปเจอครับ ซื้อมาถุงหนึ่งครับ มาปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยว วิธีการดูแลเดี๋ยวก็จะใส่ใช้ปุ๋ยน้ำหมักนะครับผม น้ำหมักมูล ขี้หมูนะครับ เดี๋ยวจะเอาขี้หมูมาแช่ แช่ในไอโอ่งไว้นะครับผม พอได้เป็นน้ำหมักก็เอามา เติมลงเป็นปุ๋ยให้แก่พืชนะครับ พืชน้ำนะครับ ในอนาคตก็ จะเลี้ยง ทั้งปลูกพืช พืชน้ำแล้วก็เลี้ยงหอยนะครับ ตอนนี้ เอาผักบุ้งมาใส่ก่อนครับ ผักบุ้งเย็นตาโฟไปตลาดมาครับ เอามาใส่ไว้ให้มันขยายนะครับผม ส่วนหอยก็ยังอยู่ในโอ่งนะครับ ในโอ่งนั้นนะครับ ก็ยัง ยังไม่มีเวลาย้ายนะครับ นี่ทำตั้งหลายวันนะครับ ตั้งแต่ มาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับผม วันนี้ยี่สิบแล้ว เกือบสิบวันครับ งานหลายอย่างนะครับ ก็ ทำไปค่อยๆก็ ถือว่าโอเคครับ ทดลองทดสอบดูก่อนนะครับ บ้านสวนป่าเชิงดอยนะครับผม เพื่ออนาคตไว้ขยายต่อนะครับ อันนี้ก็กั้นไว้หมดนะครับ กั้น เพราะว่าที่บ้านสวนมีหมาหลายตัวนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปนะครับผม กั้นไว้ครับ กั้นหมากั้นสัตว์นะครับ แถวนี้นะครับ ส่วนงูอะไรไม่ไม่ไม่ค่อยมีแล้วครับนี่ หมาครับกลัวหมาลงไปกวนจะทำให้ไอ้พลาสติกขาดนะครับผม นี่ทดสอบไว้ก่อนนะครับ ก็ ถือว่ากว้างขวางครับ ตัวนี้กว้างขวางละ เอาหอยมาปล่อยนี้สบายมากเลยครับนี่ หอยในโอ่งนะครับผม ประมาณนี้ครับนี่ หลังคามุงสแลนประมาณสแลนสองผืนนะครับผม ยังไม่ครอบคลุมดีเท่าไหร่ครับ มันจะเหลือตรงนั้นหน่อยนึงครับ เพราะว่าผมนำชายมันลงไปด้านล่างด้วยนะครับผม นั่นมุงสแลนสั่งมาสองรอบครับ ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับสแลน ส่วนพลาสติกก็ประมาณ น่าจะสองร้อยกว่าบาทเลยนะครับ ดูหอยนะครับผม หอย มีไข่ด้วยครับ เนี่ยหอยปังนะครับผม หอยปัง ปล่อยร่วมกับหอยเชอรี่สีแดงสีทองนะครับผม เชอรี่สีทองกับโอ่งนี้ ตายไปเยอะพอสมควรครับไม่ค่อยได้ดู เพราะว่าไปทำงานนี่ที่ตายไปนะครับผม เสียดายเหมือนกัน ออกมานะครับ ตาย หลายตัว ตัวนี้เป็นเชอรี่เปลือกสนิมนะครับ เปลือกปกติมันนะครับผม สองชนิดครับ ก็ใบกล้วยครับช่วงนี้ เพราะว่าผักผงชูรสไม่ค่อยมีครับ ตัดจนเหี้ยนนะครับผม หมด คราวนี้ก็สั่งดินมาหนึ่งลำรถนะครับ ลำรถดำครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ไปปลูกผักนะครับ ต้องล้อมนะครับผม เพราะว่าหมามาคุย มากวนนะครับผม มาหลายตัวครับที่บ้านสวน เคลียร์พื้นที่หน้าบ้านนะครับ ตรงนี้จะได้อยู่ พื้นที่ว่างอีกหนึ่งส่วนครับ ไว้ขยายในอนาคตครับ ส่วนโซนนี้ก็ได้เป็นพื้นที่พักนะอนุบาลต้นไม้ไปเลยนะครับผมนี่ ช่องนี้ช่องนึงครับผม พอดีเลยครับ ห้องน้ำด้านล่างนะเป็นที่เก็บของนะผม นี่ก็เป็นห้องเก็บของอยู่แล้วครับ อุปกรณ์การเกษตรต่างๆนะครับผม ท่อเยอะแยะเลย <laughs> รื้อมาเมื่อก่อนนะครับผม ครับเช้านี้อากาศดีมากครับ เมื่อวานฝนลงนะครับผม ประมาณ สี่โมงเย็นฝนลงครับ นี่ครับมองไปด้านนั้นนะครับผม ตรงใช้เวลานานพอสมควรก็ทำครับ ค่อยๆทำ ครับผม ประมาณนี้ครับ หมุนสแลนสองสีครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็คงจะกลับไปสู่โหมด มายาเหมือนเดิมนะครับผม ลามงานมาก็ค่อนข้างนานพอสมควรครับ สิบวันเต็มๆครับผม สิบวัน ก็ไปทำงานหาเงินกันต่อนะครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาสานต่อเรื่อยๆนะครับ บ้านสวนป่าเชิงดอยนะครับ ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ